คุณกำลังรับฟัง4ไล้ฟ์วิทยุออนไลน์เพื่อสุขภาพ คุณกำลังรับฟัง4ไล้ฟ์วิทยุออนไลน์วิทยุออนไลน์เพื่อสุขภาพอยู่นะครับคุณผู้ฟังครับโลกเราทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงไปเร็วมากเทคโนโลยีใหม่ๆถูกนำมาใช้จนเราแทบจะตามไม่ทันหากเราไม่เปลี่ยนแปลงโลกก็จะเปลี่ยนเราให้กลายเป็นคนล้าหลังล้าสมัยตามใครก็ไม่ทันให้เข้าใจนะครับและต้องทำใจด้วยเพื่อที่เราจะได้ตามโลกทัน เมื่อคอมพิวเตอร์มาพ่วงกับอินเทอร์เน็ตและเกิดมี Social Network ขึ้นมาสังคมของเพื่อนฝูงสังคมของคนรู้จักสังคมของธุรกิจและต่อมาไม่นานอาชีพคนเราก็เริ่มเปลี่ยนกลายเป็นธุรกิจออนไลน์ขึ้นมานั่นเป็นเพราะว่าการสื่อสารที่รวดเร็วมีทั้งภาพและเสียงเว็บไซต์เข้ามาเป็นร้านค้าออนไลน์แม้บางคนจะมีร้านค้าจริงๆหรือมีที่ตั้งของธุรกิจจริงๆแต่ก็ต้องมีเว็บไซต์เข้ามาช่วยเพื่อให้ธุรกิจเติบโตอีกทาง ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับทุกวันนี้คุณมีแค่คอมพิวเตอร์คุณก็สามารถสร้างร้านค้าออนไลน์เป็นของตัวเองได้โดยไม่ต้องมีร้านค้าจริงๆคุณก็สามารถที่จะมีรายได้เหมือนกับคนที่เขามีหน้าร้านจริงๆคนเราจะอยู่อย่างไรในอนาคตทุกวันนี้ผู้บริโภคแทบจะไม่ออกจากบ้านเลยใช่ไหมครับนั่นก็เป็นเพราะว่าอะไรๆก็ออนไลน์กันหมดแล้วอนาคตหากคุณคิดว่าจะค้าขายคุณจำเป็นที่จะต้องอาศัยการออนไลน์เข้ามามีส่วนร่วมและเวลาที่คุณจะเรียกหาลูกค้าคุณก็ต้องโพสต์ต้องแชร์ตาม Social Network โลกมันกว้างใหญ่นะครับพื้นที่ของการทำมาหากินมันก็มากแต่คนเราก็มีสองมือสองเท้ากำลังในการเก็บเกี่ยวกำไรมันก็จำกัดดังนั้นคำว่า Social Network เช่น Facebook Twitter Line Instagram YouTube จึงเข้ามามีส่วนร่วมในการเก็บเกี่ยวรายได้จากทั่วทุกมุมโลกให้กับคนที่ทำธุรกิจออนไลน์ ในอนาคตทุกคนต้องอยู่กับเครือข่ายทำไมคุณต้องอาศัยเครือข่ายและโซเชียลนั่นเป็นเพราะว่าโซเชียลคือแหล่งชุมนุมของลูกค้าเหมือนกับบ่อปลาขนาดใหญ่รอให้คุณไปจับแต่คุณจะใช้เครื่องมืออะไรล่ะในการจับปลาถ้าคุณมักน้อยเอาแค่พอกินคุณก็อาจจะใช้คันเบ็ดหย่อนไปจับปลาเบ็ดหนึ่งคันก็จะได้ปลาหนึ่งตัวแต่ถ้าคุณต้องการปลาเป็นจำนวนมากคุณจะต้องใช้ตาข่ายหรือว่าอวนลากซึ่งนั่นก็คือ network การทำอาชีพก็เหมือนกัน การทำคนเดียวก็จะได้ทีละอย่าง มีรายได้ในที่ใดที่หนึ่งไม่ครอบคลุม แต่ถ้าคุณสร้างเครือข่าย คุณก็จะสามารถกวาดเอากำไรจากทุกส่วนทุกที่ทุกทางมารวมไว้ที่ตัวคุณ ดังนั้นในอนาคตไม่ว่าตัวคุณหรือลูกหลานของคุณ ทุกคนก็ต้องมีการค้าออนไลน์ การสร้างเครือข่ายเป็นของตัวเอง และถ้าคุณสร้างเครือข่ายผู้บริโภค คุณก็อาจจะขายดีเป็นบางโอกาส เพราะว่าลูกค้ามีโอกาสที่จะเลือกซื้อกับที่อื่นได้ แต่ถ้าคุณสร้างเครือข่ายนักธุรกิจ คุณก็จะมีรายได้ตลอดไป แม้เวลาที่คุณไม่ได้ทำงาน คุณก็สามารถมีรายได้ สนใจร่วมธุรกิจกับ4ไล้ฟ์วิทยุออนไลน์วิทยุออนไลน์เพื่อธุรกิจออนไลน์คุณสามารถร่วมธุรกิจกับเราได้เพียงคุณลงทะเบียนได้ใต้คลิปนี้นะครับขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ผลิตภัณฑ์เสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันซึ่งเป็นผู้สนับสนุนให้กับรายการนี้ท่านไหนที่สนใจอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์สอบถามได้กับตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณหรือคลิกสั่งซื้อได้ใต้คลิปนี้ เอาละครับคุณผู้ฟังช่วงนี้จะให้คุณผู้ฟังได้ฟังเพลงกันต่อส่วนท่านที่รับชมอยู่ในช่อง YouTube คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำสถานีวิทยุออนไลน์ฟังทางนี้ครับ พูดได้ขายเป็นมาทำวิทยุออนไลน์กันดีกว่าเพียงคุณมีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ตคุณก็สามารถทำวิทยุออนไลน์ได้แล้วฟรีพอร์ตวิทยุออนไลน์ฟรีโปรแกรมออกอากาศมาตรฐานโลกฟรีโปรแกรมการตัดต่อเสียงพร้อมสอนการติดตั้งหรือติดตั้งให้ฟรีสอนทำรายการวิทยุทำสปอตวิทยุฟรี Blogger เว็บไซต์สร้างสถานีวิทยุออนไลน์ สร้างงานจากที่บ้านจัดรายการที่บ้านคุณเรายินดีสร้างฝันของคุณให้เป็นจริงสนใจอยากได้สถานีวิทยุออนไลน์ลงทะเบียนได้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในต่างแดนหากท่านต้องการใช้ผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ให้ท่านคลิกเลือกประเทศที่ท่านอาศัยอยู่จากนั้นคลิกเมนูช็อปเลือกสินค้าตามความต้องการของท่านได้ในราคาสมาชิกคลิกที่ตะกร้ากรอกชื่อที่อยู่ที่จะส่งเบอร์โทรศัพท์จ่ายง่ายๆด้วยบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตเสร็จแล้วสำนักงานในประเทศของท่านจะตามไปส่งสินค้าตามที่อยู่ของท่านจนถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวสินค้า4ไล้ฟ์รับประกันความพึงพอใจคืนเงินได้สบายใจได้เลยใช้ผลิตภัณฑ์4ไล้ฟ์สบายใจเรื่องภูมิคุ้มกัน สมัครเป็นสมาชิก4ไล้ฟ์สุขภาพดีมีรายได้